กินเลย
อืม
พอแล้ว อุ่นๆบ่บ่ห่อนหรอกอุ่นๆบ่ห่อนอืมอูอูอูบ่
เอ๊ะ
อันนี้ห่อห่ออยู่
มันร้อนนะลูก
เอาซอสไหมเอาซอสเปล่า
แม่ไม่ใช่พริก
อืม
ครับพริก
มีดเอาอีกด้านหนึ่ง
เรื่องไหนเป็นอะไรเหรอจ๊ะ
ถ้าลูกไปกินส้มตำมันก็โอเคนะเผ็ด
แม่กะว่าจะพาไปกินแกงหน่อไม้เท่าไหร่
อืม ต้องที่ออกมา
ไหนขอ ไหนขอดูฟันสามพันเก้าหน่อย
เป็นเส้นลงลูก
หลบอยู่ครับ
ว้าว ว้าว ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทานให้อร่อยนะครับ
ผม อืมกินนี่ไปด้วย
ได้ครับ
เอ้ยแกหูหนี
เซฟพี่เอาอันนั้นไปวางใส่
อันนี้มันเผ็ดคงไม่มีใครแบบหรอกเนาะเดี๋ยวพ่อจัดการให้
ไหนอันไหน
ไม่ต้องเบี่ยงไม่ต้องแบ่งไม่ต้องแบ่ง
อันไหนพ่ออันไหน
ข้าวมาวางไว้ตรงนี้ค่ะใช่
แม่ว่าแบนอะแบนแม่
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ เซนเซน
มันพอเยอะมากเลย
ขอรีวิวได้ไหมคะวันนี้เป็นไงบ้าง คะแนนเต็มสิบให้กี่คะแนนคะเซนเซน
หนึ่งศูนย์สาม
เต็มสิบ หนึ่งศูนย์สามรอบนี้เหรอ วันที่สิบหกนี้เนาะบอกพี่แปมแล้วกันเนาะหนึ่งศูนย์สาม <laughs> รสชาติมันเป็นยังไงคะคุณซีจ้า อร่อยไหมคะซีจ้า
รสชาติเปรี้ยวๆเอาอีก เอาอีก เอาอีก
เซฟตี้อาการมันเป็นยังไงลูกวันเนี้ย
เอ๊ะอะไรวะ
เฮ้ยของน้องมันอยู่ที่จานน้องมันเป็นชีสของจานน้อง
อืมบายบายสด
เอาซ่อมแม่ก็ได้เซนไม่ต้องไปตามเอามา
อืมมา
อันนี้เป็นอะไร
ทำแล้วคุณใช้
ประมาณนี้ค่ะ
พิซซ่าทำไม
ไอ้ตาปูอัด
แม่ ครับแม่
กุ้งหรือเปล่าพ่อ
พิซซ่าทำไม ครับแม่.